อีพรอีผีปอบมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ออกไปกูบอกให้มึงออกไป ออกไป
พรมันเป็นหากอม แล้วมึงไปแน่มันแบบนี้ถ้าคือมันจำหนามึงได้มันเข้ามาสิงร่างมึงน่ะมันยากนะ
กูไม่ยาน
อีนี่แม่
อีพรอีหาอีผีปอบมึงออกไป มึงออกไปมึงออกไปจากบ้านกู
เอ้ยพอพอแล้ว
มาจังใดอีกแล้วบัดเนี่ย
พร หัวมึงไปถือกหยังอ่ะ
บ่เป็นหยังไปไปไป ไป ไปไป
นี่มันเฮ็ดมึงอีกแล้วเด้นี่
มึงอย่าบอกสินบ่ ไป
อกมาดิ้น เอาออกมาดิ้น อาเลลูยา โอ้ลาลา อาเลลูยา โอ้ลาลา ฮาเลลูยา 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 เอาออกมาดิ้น ฮาเลลูยา โอ้ลาลา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอาออกมาดิ้น ฮาเลลูยา โอ้ลาลา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเพ้อเมื่อใดถูกสู ไม่ใช่ฉันหิวแต่ไร้ป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอ รูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติ ท่าทางคงจะเก่งกอดรัด เจ้าชู้รอบจัดรอชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่ อ้ายคันจมูก คุณหมูหนูคุณน้ำมนต์ค่ะ คุณน้องพันท้ายค่ะ คุณยายานคุณเอกอภิญญาค่ะ คุณจิตติมานะคะ คุณพรนันทวงศ์ค่ะ คุณรมพร คุณกรุณาคุณซาร่านะคะ คุณสำอางสวัสดีค่ะ ขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะคะ คุณณัฐาคุณป้าก้านค่ะ คุณคำใบ สาวๆมาเยอะเนาะ เห็นรูปปกไลฟ์หรือเปล่าคะเลยรีบมา โอ้โห สนใจจิ๋มป๋องกันหรือเปล่า <laughs> มาใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะ มาขายจิ๋มป่องกันต่อ จิ๋มป่องไหมครับ จิ๋มป่อง <laughs> โอ้ย รับไม่ได้ อันนี้โดนยิงจริงๆค่ะ อันนี้โดนยิงจริงๆ เพราะว่า สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ วันนี้น้องพิมพ์มาเป็นคนแรก ขออนุญาตกระแดะแป๊บนะน้องนะ คุณน้ำมนต์สวัสดีค่ะ ลิปสติกนะ <laughs> ยูจีมันเหลืออย่างนี้แล้ว ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ คุณสุทองค่ะ สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ก่อ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ มีการขอความรักยังยืน เพลิดเพลินคือเดินด้วยกัน แทะไหมฝันรักไต่ถัง หยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ เจ้าไปเรียน โรงเรียนเสริมสวยในกรุงไทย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  เจ้าไปเรียน โรงเรียนเสริมสวยในกรุง กลับมาบ้านนาท้องทุ่ง ฟุ้งไปหมดทั้งกายแถมยังมากับชาย ใครก็ไม่รู้ พี่ได้เพียงแอบดู ใจหูหาย เห็นเดินคอ คู่นาง ลิปสติกกูก็ <laughs> ไม่เหลือละ เห็นเดินคอคู่นาง ไม่ห่างกาย คงเป็นชายที่ไม่ชื่นชมนิยมรักใคร ใจปรอง ตระดำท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 าราทัตตับทำทำ คุณน้องพันท้ายคุณจิติมาค่ะ คุณสมบูรณ์นะคะ คุณจารวรรณคุณ พรนันทวงศ์กินอาหารเช้าด้วยกันค่ะ ที่จริงดิฉันกินมาม่าแกงเหลืองไปแล้ว <laughs> แต่ต้องล่อกาแฟหน่อยนะคะ คุณสุดารัตน์ค่ะ คุณสำอางนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจ้าโอคุณรวมพรค่ะ เมื่อใดถูกซิว ไม่ใช่ฉันหิวแต่ไร้ป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอ รูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติ ท่าทางคงจะเก่งกอดรัด เจ้าชู้รอบจัดรอชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่อายคันจมูก <coughs> ไม่ใช่ว่า โอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ท็อปเซ็ตไม่ใช่สิ ก็เปลี่ยนไปเป็นการเส้นอันนี้ สู่ ร้อยสิบห้าโอเคไหม ปุ๊บปุ๊บ